ถ้าเป็นพ่อค้าคนหนึ่งถ้าเราเป็นรัฐบาลคุณพี่จะได้อะไรใช่ไหมคะโอเคอันแรกนะคุณพี่เรามีคนละครึ่งคนละครึ่งรอบนี้เรามาพร้อมกับหวยใบเสร็จถ้าสมมติว่าคุณพี่เข้าโครงการนี้นะคะคนมาซื้อกับคุณพี่สะสมไป500 บาทเขาได้หวย1ใบส่วนคุณพี่ขายสะสมได้ 5,000 บาทคุณพี่ก็ได้หวย1ใบเช่นเดียวกันจำกัดเนี่ยงวดละ20ใบต่อคุณพี่1คนนะคะแล้วก็เดือนหนึ่งเนี่ยลุ้น2งวดทั้งหมดทั้งมวลที่ลุ้นกันเนี่ยงวดละ500 ล้านแล้วถามว่าคุณพี่จะได้อะไรเพิ่มปกติเวลาคุณพี่ช็อตคุณพี่ไปกู้ธนาคารยากไหม ยากไหมคะไม่ได้เลยถูกไหมเวลาคนช็อตเนี่ยไปกู้ธนาคารแล้วเป็น SME รายเล็กรายย่อยเนี่ยมันกู้ลำบากแต่ถ้าคุณพี่เข้าโครงการนี้นะคะแล้วมันมี transaction ว่าวันนี้คุณพี่ขายได้ 5,000 5,000 5,000 ทุกวันอย่างเงี้ยคุณพี่สามารถกดกู้เงินด่วนโดยที่รัฐเนี่ยเป็นคนค้ำประกันให้ได้ผ่านแอปเป๋าตังเลยอันนี้ในวันที่คุณพี่ช็อตในวันที่เราป่วยลูกเราต้องเข้าโรงพยาบาลหรืออะไรแล้วคุณเราต้องใช้เงินก้อนเงินด่วนอ่ะคุณพี่สามารถมีเงินตรงนี้นะคะไปโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งร้องขอยกมือไหว้ที่ธนาคารอันนี้ได้เลยพี่
นอกจากนโยบายนี้แล้ว คุณจะมีนโยบายอะไรอื่นไหมครับระหว่าง
คุณพี่มีลูกไหมคะ
มีครับสองคน
มีลูกใช่ไหม
ใช่ครับ
เราจะอันดับแรกนะถ้าคุณพี่อยากจะมีอีกคนนึงนะ0 ถึง 6 ขวบนะคะเราจะเพิ่มเงินจาก600เป็น 1,200 บาทให้เด็กเล็กอันนี้อาจจะยังไม่ถูกใจแต่สำหรับคุณลูกคุณพี่ที่อยู่ในระบบการศึกษานะคะเราจะปฏิรูปการศึกษาทำให้การศึกษาเนี่ยมันเท่าทันโลกไม่รู้ว่าคุณพี่ทราบหรือเปล่าหลักสูตรที่ใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะเป็นหลักสูตรตั้งแต่ปี
ผมอาจจะไม่ได้
2551 มันใช้มา 20 ปีแล้วคุณพี่เกือบ 20 ปีคุณพี่โทรศัพท์เครื่องหนึ่งคุณพี่ใช้กี่ปีเปลี่ยนโทษที3 ปี 5 ปีเปลี่ยนใช่ไหมโทรศัพท์
ไม่แน่ใจครับ
นั่นแหละดังนั้นน่ะหลักสูตรการศึกษามันยิ่งต้องอัปเดตให้มันทันโลกทันสมัยเราก็เสนอว่ามันจะต้องอัปเดตหลักสูตรการศึกษาให้มันทันโลกทันสมัยนะคะแล้วเรามีคูปองเปิดโลกให้กับลูกๆของคุณพี่ถ้าคุณพี่มีลูกนะลูกคุณพี่อยากเรียนภาษาอังกฤษอยากจะเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรเรียนได้แต่ถ้าเขาอยากจะพัฒนาสูตรสมมุตินะอยากจะพัฒนาสูตรอาหารอยากจะไปเรียนซ่อมรถอยากจะไปเรียนดนตรีอยากจะทำอะไรที่มันอยู่นอกหลักสูตรเรามีคูปองเปิดโลกโดยที่ให้เอกชนเนี่ยเข้ามาเป็นคนทำหลักสูตรไม่ใช่ให้ข้าราชการทำเพราะว่าถ้าให้ข้าราชการทำเนี่ยหลักสูตรมันจะเป็นแบบทุกวันนี้นะคะอันนี้คือสิ่งที่คุณพี่ได้แล้วก็เราส่งต่ออนาคตที่ดีๆให้ลูกและสิ่งที่มันอาจจะไม่ได้เป็นพ่อค้าแม่ขายโดยตรงนะคุณพี่การปราบทุนเทานอมินีบัญชีม้าสินค้าผิดกฎหมายเนี่ยเวลาคุณพี่บอกว่าตลาดมันเงียบมันเงียบทั้งตลาดเนี่ยมันเกิดจากเศรษฐกิจทั่วประเทศค่ะมันไม่ดีมันเกิดจากการที่มีทุนเทาเนี่ยเข้ามาฟอกเงินแล้วก็เข้ามาทำธุรกิจแล้วก็มาแข่งขันกับคนตัวเล็กตัวน้อยแบบนี้แหละถ้าเราปราบสิ่งนี้ได้คุณพี่เงินมันจะไหลเข้ามาสู่คนตัวเล็กตัวน้อยเพิ่มมากขึ้นระบบกระบวนการยุติธรรมที่เราจะปฏิรูปตำรวจปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมต่อไปนี้ส่วยรีดไถในรัฐบาลของพรรคประชาชนเราสัญญาคุณพี่4 ปีจะลดน้อยลงและถ้าเราได้เป็นติดต่อกัน2 สมัยไม่มีให้เห็นอีกต่อไป นะคะ เรื่องการปราบทุจริตคอร์รัปชันต้องใช้เวลาดังนั้นคุณพี่ขอโอกาสให้พวกเราสักครั้งหนึ่งคุณพี่ไม่ต้องเลือกเพื่อตัวเองก็ได้ เลือกเพื่อส่งต่ออนาคตนี้ให้กับคนรุ่นถัดไปคุณพี่ขอโอกาสให้พวกเรา